สวัสดีครับ พบกับเพจประเมินราคาปรึกษาอสังหากิฟนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับข้อกฎหมาย ในการซื้อที่ดินแล้วติดกับแหล่งน้ำสาธารณะ แหล่งน้ำสาธารณะครับว่า อ่ามันมีข้อกำหนดหรือข้อห้ามอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่านะครับ ข้อกฎข้อกำหนดนะครับที่บอกนะฮะตามกฎกระทรวงเนี่ยฉบับที่ห้าสิบห้านะครับเขาจะบอกเลยว่าการสร้างอาคารนะครับ หรือดัดแปลงอาคารเนี่ยใกล้กับแหล่งน้ำสาสาธารณะ เช่นแม่น้ำคูคลองลำรางนะครับ หรือลำกระโดงนะ จะต้องถ้าแหล่งน้ำสาธารณะเนี่ยกว้างน้อยกว่าสิบเมตรนะครับ ตามเขตเขตเห็นไหมฮะเขตน้อยกว่าสิบเมตรนะครับ จะต้องล่นอาคารเข้าไปเนี่ย ไม่น้อยกว่าสามเมตร อ่านะครับ เวลาเราซื้อที่ดินติดแม่น้ำติดอะไรไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเราบอกโอ้โหสร้างติดเลย เปิดหน้าต่างไปกระโดดลงน้ำได้เลยมันมันมันไม่ได้นะครับ ก็มีข้อห้ามนะฮะหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบโอ้อยู่ติดคลองใหญ่ลำรางใหญ่ดีใจนะครับ ได้ที่ดินมานะครับ โดยโดยแบบความลึกอาจจะแบบอาจจะลึกแค่ยี่สิบสมมตินะลึกแค่ยี่สิบเมตร ความลึกหรือลึกแค่แบบสิบห้าเมตรอย่างเงี้ยอ่าความลึกนะ ความลึกที่ดินสิบห้าเมตร นะโดนตรงนี้ไปเนี่ยบางคนเนี่ยได้ได้นะฮะเนี่ยสิบเมตรนะบอกว่าถ้าเกิดแหล่งน้ำสาธารณะกว้างตั้งแต่สิบเมตรขึ้นไป บอกต้องล่นหกเมตร ได้ที่ดินมามีความลึก ความลึกแค่อ่าที่ดินนะลึกแค่สิบห้าเมตรโดนล่นไปหกเมตรแล้ว อ่าทำอะไรไม่ได้ต้องเว้นข้างหน้าอีกนะครับทำอะไรไม่ได้เลยหกเมตรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปซื้อที่ดินเพื่อสร้างอาคารหรือจะทำโครงการต่างๆนะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าแหล่งน้ำสาธารณะเนี่ยกว้างเท่าไหร่ อาจจะทำได้เบื้องต้นนะครับ ก็ไปตรวจสอบระวางนะไปตรวจสอบระวางก่อนนะครับ ในระวางเนี่ยแล้วก็วัดเลยว่าที่ดินที่ติดกันตรงเนี้ยนะครับ เขตของลำรางหรือเขตของคลองเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้ดีนะก็ทำหนังสือสอบถามเป็นอ่าเป็นลายลักษณ์อักษรจะปลอดภัยกว่านะครับ เวลาได้ที่ดินมาต้องต้องดูด้วยนะครับ หรือลำกระโดงด้วยนะอ่าที่ที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นลำกระโดงเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำสาธารณะ บางทีไปดูเนี่ยเราเราไม่รู้นะไปดูที่ดินอ่าอาจจะมีการเป็นลำกระโดงเล็กๆอ่าลำกระโดงนี้อาจจะแค่เมตรเดียวก็ได้นะครับ แต่หนึ่งเมตรเนี่ยมีการฝังท่อไปแล้ว หรือมีการแบบปัจจุบันไม่มีสภาพลำกระโดงแล้วอ่าเราไม่ได้ดูโฉนดอ่าเราไม่ได้ดูโฉนดนะอ่าเราไปเห็นที่จริงอ่าเราอาจจะรู้แหละ แต่ที่จริงอ่ะไม่มีสภาพลำกระโดงแล้ว เราไปสร้างที่ดินที่ติดกับลำกระโดงโดยที่ไม่เว้นเลยอ่ะนะครับหรืออาจจะเว้นน้อยกว่าสามเมตรลำกระโดงอาจจะเมตรเดียวเนี่ยเว้นน้อยกว่าสามเมตรเนี่ยไปสร้างเลยไม่ได้นะ ไปขอสินเชื่อธนาคารหรือผู้ประเมินนะผมจะบอกเลยนะแบบบ้านแบบสร้างมาสิบยี่สิบปี แล้วแบบไม่เห็นเป็นไรเลยไม่มีใครว่านะครับ ก็ ก็ถ้าเกิดคุณมาขอสินเชื่อกับธนาคารน่ะอ่าเขาขายบ้านคุณคุณก็อ่าซื้อมาเสร็จใช่ไหมแล้วบ้านคุณน่ะมาสร้างล้ำตรงเนี้ยนะครับมาล้ำเกินเข้าไปในระยะสามเมตรน่ะผู้ประเมินนะฮะ เขาไม่ให้ราคานะเขาไม่ตีเขาไม่ทำไม่ประเมินมูลค่าให้ธนาคารก็ไม่ปล่อยสินเชื่อบางธนาคารเนี่ย ถ้าล้ำมาเนี่ยเขาไม่ปล่อยเลยนะครับหมายถึงว่าจะตัดบางส่วนเนี่ยไม่ได้นะเขาไม่ให้เลยตรงเนี้ยต้องระวังแล้วอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น แหล่งน้ำที่ขนาดใหญ่ทะเลทะเลสาบเนี้ยนะครับนี่ต้องเว้นสิบสองเมตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีนะครับถ้าเกิดคุณมาสร้างสร้างได้ไหมมันมันผิดกฎหมายอ่ะนะบอกอย่าบอกว่าคนอื่นเขาทำกันนะหรือหรือถ้าไปขอสินเชื่อมาสร้างเนี้ยเขาก็ไม่ให้ราคานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทั้งผู้ที่ได้ที่ดินจะสร้างบ้านนะครับและผู้ประเมินนะครับก็ตรวจสอบให้ดีนะครับว่าแหล่งน้ำตรงนี้เนี่ยมีเขต เท่าไหร่นะครับ ถ้าอย่างไงอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าถ้าคนที่ติดตามทาง YouTube นะครับก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับมีคำถามก็ inbox มาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ